ยากอ่ะ
อันนี้มันเป็นแบบว่า
แบบ caramel macchiato like that
ผลไม้ผลไม้
in case in case add add อะไรก็ add ไปเถอะ add คาราบาวก็ได้
มันตามดิ
กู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 ให้มันตื่นเต้นไงคุณหนาสวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
สวัสดีครับ ผมปอนด์ LYKN ครับ
เข้ามาทำให้ฉัน
หรือปอนด์นาราวินนั่นเอง
วันนี้ Mellow POP มี mission ให้ LYKN ทำนะคะ แล้วก็ปอนด์ด้วย
ครับผม
มันก็คือเกม
ตอบกันฉ่ำกติกาทางทีมงานจะมีคำถามมาให้ทั้งหมด สิบห้า คำถาม โดยคำถามนั้นจะเป็นคำถามที่บอกถึงคุณสมบัติของบางอย่าง ทั้ง หก คนจะต้องช่วยกันตอบให้ถูกตรงตามคุณสมบัตินั้นภายใน สิบ วินาที ซึ่ง หนึ่ง คนสามารถตอบคำถามนั้นได้ หนึ่ง คำตอบ โดยห้ามซ้ำคนอื่นเด็ดขาด ภายใน หนึ่ง ข้อจะสามารถทำคะแนนสูงสุดได้ หก คะแนน เมื่อจบเกมหากได้น้อยกว่า เจ็ดสิบ คะแนนจะต้องโดนลงโทษ
โอเคค่ะ
มาตอบไม่ฉ่ำเลย
งั้นเรามาเริ่มเกม
อ่ะมันเริ่มกันเลยดีกว่า
กันดีกว่า
มาเริ่มกันเลย
ค่ะ
ข้อแรก โรงเรียนมัธยมที่จบมา
มหาวิทยาลัย
สาเทพสวประสานมิตร
ไม่โดนเซคาเบียน
สารศาสตร์วิเทศนครศรี
โรงเรียนไทยคริสเตียน
เอ
เออ เป็นไงเราโหเริ่มด้วยมุกแบบโอ้โหความโตเกียวของเรามันเยอะมากเลยนะ
โตเกียวอะไรชิบูย่า
กลมเกลียวเอากลมเกลียว
ความโตเออกลมเกลียวเออ
ขนมไทยสองพยางค์
หอยทอง
ทองหยอด
เออ
ทองหยอด
ทองหยิบ
เออ
ขนมเบื้องอะ
เออ
นมครก
เออ
ทองม้วน
เออ
เอาดิคุณน้าไม่เล่นนะ
ลงแต่มานะเออ
แอบยากนะเนี่ย
เออแอบยากนะเนี่ย
คนลุกเลยนะ
เต้นเลยอุ้ยจะเต้นตึกตักเลย
น้ำผลไม้ที่มีส่วนผสมของผลไม้สองอย่างขึ้นไป
โอ้โหตายแล้ว
เริ่มแล้ว
mixed berry
อ่าบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่
ผลไม้ปั่น
ผลไม้รวมปั่น
ยากมากเลยเนี่ย
ยากอ่ะ
อันนี้มันเป็นแบบว่าเมนูผสมกันไงแบบว่า
เช่นกล้วยสตรอเบอรี่
you know like อะแบบ
อ๋อ
แบบ caramel macchiato like that
ผลไม้ผลไม้
in case in case in case of you know you know like yuzu black tea with
อันนั้นก็อันเดียวอยู่ดี
ก็ add add อะไรก็ add ไปเถอะ add คาราบาวก็ได้
สิ่งที่ขาดไม่ได้สามพยางค์
แปรงสีฟัน
power bank
โทรศัพท์
ลิปสติก
กางเกงใน หมดเวลา
เอางานงานงานทันได้ไหมครับ
มันซ้ำ
ห้าข้อไงเมื่อกี้ห้าข้อเลยนะ
เราไม่เอากางเกงนอกอะไรนะ
วิธีการวอร์มเสียงก่อนร้องเพลง
ตะโกน
ไล่โน้ต
go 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 go
เป่าลมเขาเป่าลม
ได้เซียวกรีด
เออโอเคสงกรานต์นี้ทำอะไรดีสามพยางค์
ฉีดน้
ออกงานครับเต้นเพลงฉ่ำอยู่บ้านนอนครับ
เจอไลค์ยูนี่
เมื่อกี้ได้ไปห้าคะแนนนะครับ
พอมันมีพอมีพยางค์แล้วมันแบบ
งงเลยเอองงเลย
แบงค์
การ์ตูนในวัยเด็ก
เขาครับโก
เบน นารูโตะ
ชาวเดอร์เรกูล่าโชว์
ำโดนเลย
เออ
ทำไมเราเป็นการ์ตูนเรื่องโปรดเหรอครับแบบอันนี้คือเป็นการ์ตูนที่เราดูอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังดูอยู่
เออ
ใช่ชอบดูชาวเดอร์ก่อนนอนหิว
เช้าด้วยเช้าด้วยกินด้วยกิน
ของผมตื่นมาดู Powerpuff Girls ครับ
เออ
แต่ก่อนนอนก็ดูชาวเชาวเดอร์เหมือนกัน
ถ้ารับโทรศัพท์แล้วไม่พูดคำว่าฮัลโหลจะพูดคำว่าอะไรคะ
ว่าไงวะ
โย่ใครเอ้ย
ทำอะไรวะ
ว่าจะไหน
เออโอ้โหมาทันนิดเดียววินาทีสุดท้าย
ให้มันตื่นเต้นไงคุณหนา
พี่ก็ตื่นเต้นไปด้วยเลย
วง T-Pop ที่มีสมาชิกสามคนค่ะ
พิกซี่
แบม
เออ เอ ที เค
ทรินิตี้แคสเซิล
หมดเวลา
โอ้อ๋อ แล้วก็นี้ LYKN unit ไม่รักไม่ลง
ไม่ไหว
ผักที่มีสีเขียว
แตงกวา
บรอกโคลีผักกาด
ผักชี
ผักบุ้ง
หมดเวลา
โอ้ไปเลี้ยว
ไม่เมื่อกี้ผักชีผักชีกาด
ผักชีขอโทษทีน้อง
สีเขียวเยอะมากเลย
สีเขียวเยอะมาก
เออแครอทย้อมสี
เออ
ประโยคที่มีคำว่าฉ่ำสี่พยางค์
น่ารัก
ชอบเธอฉ่
ไม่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 
น่ารักฉ่
ำเธอน่ารักฉ่ำฉ่ำเธอดำฉ่
ใช่ค่ะสี่พยางค์
ชาดาดาฉ่
เมื่อกี้ได้ไปสองคะแนน
เอา
ไม่ทัน
ได้บอ
ถ้าทันถ้าทันแบบอยากจะพูดว่าอะไรบ้าง แบบถ้าทันมีคำว่าฉ่ำสี่พยางค์เราจะลอง
เต้นเพลงที่ฉ่
เออ
มาฟังเพลงฉ่ำฉ่ำของ LYKN เออ
เธอมันฟังฉ่
เอออะไรนะ จุงปอนแค้นฉ่ำ
เออ
เป็นแนวแบบซอสมะเขือเทศอะแค้นฉ่ำโทษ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 
อาหารที่เป็นเส้น
อ่า
สปาเกตตี้
ผัดไทย
ก๋วยเตี๋ยว
บะหมี่
เส้นเล็ก
ฮะอาหาร
เส้นเล็ก เส้นเล็กต้มยำนี่
มันก็เป็น
ส้มต
ไม่ทันไม่ทันเส้นเล็กกับก๋วยเตี๋ยวก็คือแบบว่า
ก๋วยเตี๋ยวไงก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวรู
วง T-Pop ที่มีสองพยางค์ค่ะ
LYKN PERSES
PROXIE
ATLAS
PiXXiE
โฟอี
โออีฟ
เออโอ้โหตอบซ้ำด้วย
เออ
ไม่ก็เมื่อกี้คิดไม่ออก
กำลังนึกอยู่กำลังนึก
มองมองแล้วแล้วก็เจออะไร
มองเจอแล้ว
ก่อนขึ้นเวทีต้องทำอะไร
วอร์มเสียง
เออ
ไหว้ขอพรแต่ว่าไหว้ออกข้างหลัง
ยืดเส้น
ต้องบูมนะบูมบูม
ฮะ
ใส่เอียร์ใส่เอียร์
เอ อ
หมดเลย
โหน้อง
ไปไหนอ่ะ
disconnect ไปแล้ว
เนี่ย connect แล้ว
แบตหมดแป๊บนึง
นี่ให้น้องช่วย
อุ้ยน้อง
น้
น้องหน้าดำ
น้องหน้าตา
เฮ้ย เล่นเกม อย่ามาบูบี้
อาหารไทยสามพยางค์ค่ะ
แกงปักใต้นมหมูย่างแกงปัก
ส้มตำไทย
เอ่อ
ต้มต้มยำไก่ต้มยำกุ้ง
ปูปลาร้า
หมดเวลา
ความจริงเราก็ทีมเวิร์กกันอยู่นะ
ทีมเวิร์กอยู่
work อะไรอ่ะ
คะแนนเสร็จแล้วนะครับ
และคะแนนที่ได้ก็คือ เจ็ดสิบเอ็ดคะแนน
ไม่ได้ยากเท่าไหร่
ไม่ได้ลุ้นเลยไม่เขาบอกเขาบอกจะขาดอีกหนึ่งคะแนน
ไม่ไม่หมายถึงว่าแบบผ่านมาหนึ่งคะแนน
โอ้โหเรื่องกูเกือบ
เพราะว่าเราตัดคะแนนกันที่ เจ็ดสิบ
อ่า
เจ็ดสิบเอ็ด
ไม่ได้ยากเท่าไหร่จริง
ก็ส่ง easy ลุ้นๆหน่อยเนาะมันลุ้นๆหน่อย
ๆใช่เพราะว่าเกมนี้จริงๆเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลย
เอา
สำหรับครอบครัวไหนที่อยากมีกิจกรรมร่วมกับครอบครัวเรามา Mellow POP ได้ ติดต่อมาว่าอยากเล่นเกมต่อคำอยากได้บทลงโทษ
ลองเล่นไหมครับ
อ่ะแล้วแต่พี่เลยก็ได้ครับ
แค่ฝากผลงานคนละหนึ่งคำโดยที่จะแบบมีคำว่าคำว่า
มีคำว่าปัง จึ้งเลิศแล้วก็ฉ่ำโดยที่แต่ละคนเนี่ยจะพูดทีละคำทีละคำทีละคำแบบเป็นประโยค
อ๋อตอบไปเรื่อยๆโอเค
ใช่
หนึ่งสองสาม
วัน
ดี
อืม
ปัง
จึ้ง
มาก
ไม่
ฝาก
ใจ
ทางตรงนี้ละ
ทางตรงมาตั้งแต่อันนี้ละ
อืมโต๊ะเปลี่ยนเกม
อะไรอ่ะ
ใจ ของ
แค่
ไว้
กับ
กับ
เพลง
ฉ่
เออ
ครบปะครบปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลิศอ่ะเพลง
นี้
มัน
เลิศ
เออเกือบไม่รอดเพราะมีตัวเปลี่ยนเกม
intro intro intro
เพลงที่มีชื่อว่าเพลงฉ่ำนะครับ สามารถไปรับชมรับฟัง รับดูนะครับ ได้แล้วที่ YouTube RISERMUSIC นะครับ แล้วก็สามารถไปรับฟังได้ที่
สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะครับผมก็อย่าพลาดกันนะสำหรับเพลงนี้คือบอกได้เลยว่าตอบโจทย์สงกรานต์มากๆ อย่าลืมมาฉ่ำกันทั่วหน้านะครับฝากเพลงนี้ด้วยครับ
ครับสามารถมาฝากเพลงหรือว่าขอเพลงพวกเราได้นะครับ เพลงฉ่ำนะครับที่ Mellow POP นะครับ ขอมาเยอะๆนะครับ จะได้มีคนฟังเพลงเรานะครับบนรถเยอะๆเหมือนกัน
เออ
ไม่งงแต่จบได้